วัสดีครับคุณมายาร่ามาหาหมอได้โรคสะเก็ดเงินเนาะเฮ้แค่เดินมาก็รู้เลยเหรอนี่ดูจากประวัติการรักษาในคอมนี่แหละครับออกมาจากห้องตรวจปุ๊บอยู่ในห้องยาปั๊บเฉียบมากมีการอ่านข้อมูลเตรียมความพร้อมมาอย่างดีขอบคุณครับไม่ได้มีแพ้ยาไม่ได้มีโรคประจำตัวเนาะสุดยอดเลยน้องถามซ้ำกันระบบผิดพลาดครับเนื่องจากรอยโรคนะเป็นค่อนข้างกว้างเลยนะครับวันนี้คุณหมอให้ทั้งยากินยาทามาเลยนะครับอย่างไรก็ดีเนี่ยการมาตามนัดนะสำคัญมากไม่ใช่ได้สูตรยาไปแล้วเนี่ยหายไปเลยยาทาเนี่ยทาเช้าเย็นก็จริงแต่ถ้าเกิดใช้ระยะเวลานานเกินไปเนี่ยมันมีเหตุการณ์ที่ประสิทธิภาพยาน่ะจะลดลงมาได้นะครับเนาะเลยต้องใช้ยาไปช่วงๆละเอียดถี่ถ้วนแล้วยากินล่ะอย่างยากินก็เหมือนกันอาจมีการปรับสูตรยาได้ในช่วงการรักษาเริ่มต้นอย่างวันนี้ที่ได้ไปอ่ะก็ไม่ได้กินทุกวันนะครับต้องอ่านฉลากให้ดีเลยกินวันเว้นวันนะหนึ่งเม็ดวันละสองครั้งเนาะว้าวว้าวเลยอยากมาติดตามอาการประจำต้องเลยครับมาตรวจร่างกายเป็นประจำเนาะรู้ค่าร่างกายใช้ยาอย่างปลอดภัยเนาะผลข้างเคียงจากยาน้อยลงนะครับแล้วก็คุณภาพชีวิตดีเพราะได้รับการรักษานะที่ตรงจุดเหมาะกับแต่ละบุคคลมีข้อสงสัยอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหมครับสุดปังเปิดโอกาสให้ถามด้วยแล้วโรคนี้ครับติดต่อได้ไหมไม่ใช่โรคติดต่อครับต้องทำความเข้าใจกับคนรอบข้างให้เข้าใจโอเคแล้วหายขาดไหมแม้ไม่หายขาดแต่สามารถควบคุมโรคให้สงบได้ได้เลยเดี๋ยวจะพยายามลดความเครียดนะไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ด้วยถูกต้องเลยครับถ้าเราเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงได้เนี่ยครับก็จะควบคุมโรคได้อย่างดีเลยครับถ้าไม่สงสัยอะไรแล้วเนี่ยขอแนะนำเพิ่มเติมนะครับในเรื่องของการดูแลตัวเองนะครับการควบคุมน้ำหนักเนี่ยสำคัญมากเพราะถ้าเกิดเรามีเซลล์ไขมันนะครับใต้ชั้นผิวหนังมากเกินไปเนี่ยการแบ่งเซลล์ในร่างกายเนี่ยจะเร็วขึ้นทำให้โรคอ่ะแย่ลงได้นะครับ